เมื่อทนายสาวสุดมั่นที่กำลังคบหาดูใจกับหนุ่มสุดหล่อที่มีครบจบทุกอย่างจนกระทั่งเธอเนี่ยได้พบว่าเขามีเมียแล้วแถมสามีของพวกเธอเนี่ยก็มีเหล่ากิ๊กเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆงานนี้เหล่าเมียหลวงเมียน้อยจึงต้องร่วมมือกันเพื่อแก้แค้นในสามีจอมเจ้าเล่ห์ในภาพยนตร์เรื่อง The Other Woman แผนเด็ดหัวผู้ชายตัวแสบ แรกเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับมาร์คและคารีที่กำลังแคบนุ่มแคบรุ่งจุ้งกันทั้งๆที่วันนี้เนี่ยพวกเขาเพิ่งเคยเจอกันเป็นครั้งแรกแท้ๆโดยมาร์คเนี่ยก็ได้เสมอต้นเสมอปลายกับคารีเป็นอย่างดีมาร์คก็ได้ขอคารีไปเจอพ่อของเธอด้วยแต่คารีเนี่ยก็ต้องปฏิเสธเพราะคิดว่ามันเนี่ยเร็วเกินไปมาร์คเลยบอกว่าพวกเราเนี่ยคบกันมาตั้งแปดสัปดาห์แล้วก่อนจะยื่นของขวัญวันครบรอบให้กับเธอคารีที่ได้ของขวัญเนี่ยก็ชอบใจใหญ่และก็ยิ้มออกมาแบบหุบปากไม่ได้เลยก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะจู่จุ๊บกัน หลายวันต่อมา มาร์กเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นในบ้านของตัวเองเราก็จะได้เจอกับเคทภรรยาตัวจริงของเขา เคทก็เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาเป็นแม่บ้านเฉมๆเลยครับซึ่งก็ไม่แปลกที่มาร์กเนี่ยจะมีกิ๊กและก่อนที่มาร์กจะออกไปทำงานเนี่ยเขาก็ได้ให้เมียเซ็นเอกสารบางอย่างโดยที่ไม่ให้เมียเนี่ยอ่านมันก่อนเลยซึ่งเคทเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยทันผู้ชายนะครับก็เซ็นเอกสารให้เขาอย่างง่ายดาย ตัดมาที่คารีเธอเนี่ยก็มีอาชีพเป็นทนายความที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งและเลขาของเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าลิเดียเธอเป็นสาวสุดมั่นลิเดียเนี่ยก็ได้บอกกับคารีว่าพ่อของคารีเนี่ยอยากเจอมาร์คด้วยความขี้เผือกนะครับลิเดียเลยถามว่ามาร์คคือใครคารีเลยบอกไปนะครับว่ามาร์คเนี่ยคือแฟนของเธอและตอนนี้เธอเนี่ยก็เลิกคุยกับผู้ชายคนอื่นหมดแล้วลิเดียก็เลยงงครับว่าคนที่เดทกับผู้ชายเป็นว่าเล่นอย่างคารีเนี่ยจะยอมเปิดใจให้กับมาร์คได้ไง ตัดมาที่มาร์คก็ได้มีสายเข้าจากเคทและถามกับเขาว่าเย็นนี้เนี่ยเขาจะดื่มไวน์ขาวหรือไวน์แดงมาร์คที่ลืมไปแล้วว่ามีนัดทานข้าวนี้ด้วยเนี่ยเขาก็เลยขอเลื่อนนัดทันทีเคทที่เข้าใจว่ามาร์คยุ่งมากเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยจะไปหามาร์คที่ออฟฟิศแทนละกันและพอมาร์คได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเขาก็รีบทำตัวว่างทันทีและตอบตกลงว่าจะไปทานมื้อเย็นกับเธอจากนั้นเนี่ยมาร์คก็ได้ขับรถมารับคารีและบอกว่าท่อน้ำที่บ้านเขาเนี่ยเสียต้องกลับบ้านด่วนคารีก็เลยขอไปบ้านเขาด้วยแต่มาร์คเนี่ยก็รีบห้ามเธอไว้และบอกว่าให้เธอเนี่ยไปหาพ่อซะคารีเนี่ยก็เลยงอนมาร์คขึ้นมาเพราะเห็นว่ามาร์คเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับพ่อของเธอก่อนเธอจะขอตัวลงรถไปอย่างไม่แคร์เขาเลย และเมื่อคารีมาเจอพ่อทั้งคู่เนี่ยก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันและพ่อเนี่ยก็ได้ถามหามาร์คคารีเลยบอกไปว่าเธอเนี่ยเพิ่งเลิกกับเขาเมื่อชั่วโมงที่แล้วเพราะเรื่องท่อน้ำที่บ้านของเขาแตกพ่อเลยบอกให้คารีเนี่ยแต่งตัวสวยๆไปหามาร์คที่บ้านและไปซ่อมท่อน้ำให้เขาซะเลยสิคารีเนี่ยก็เอาจริงครับเธอก็ลงจากรถในชุดซ่อมท่ออย่างเซ็กซี่พร้อมกับที่ปั๊มส้วมอีกอันจากนั้นเธอเนี่ยก็ไปยืนเคาะประตูหน้าบ้านอย่างยั่วยวนหวังว่าจะให้มาร์คเนี่ยมาเห็นแต่คนที่มาเปิดประตูเนี่ยกลับเป็นเมียของเขาเธอเลยคิดว่าเคทเนี่ยคือแม่บ้านของที่นี่เคทก็เลยบอกไปว่าเธอเนี่ยคือเมียของมาร์คคิงคารีที่ได้ยินเนี่ยก็ถึงกับอึ้งครับและบอกว่าเธอเนี่ยคงมาผิดบ้านเองแหละแถมยังคิดว่าน่าจะคนละมาร์คเธอเลยบอกว่าจะมาบ้านมาร์คคิงที่อยู่ในถนนคลาร์กเคทเลยบอกกับเธอไปว่าแถวนี้เนี่ยมันไม่มีถนนชื่อคลาร์กคารีที่แถไม่ได้แล้วเนี่ยเลยเดินหนีไป แต่ส้นรองเท้าเนี่ยก็หักและไปชนกับแจกันจนแตกยับส่วนตัวเธอเนี่ยก็ล้มไปในพุ่มไม้อย่างน่าอายและก็รีบบอกว่าเธอเนี่ยจะขอชดใช้ค่าเสียหายเองและก่อนจะกลับไปเนี่ยคารีก็ได้หยิบไม้ปั๊มส้วมไปด้วยแถมยังบอกอีกว่ามันเนี่ยเป็นของสำคัญของเธอ วันต่อมาคารีเนี่ยก็มาที่ออฟฟิศแบบหน้าตึงเลยครับและพอไปที่โต๊ะทำงานเนี่ยเธอก็ได้เห็นว่ามีดอกกุหลาบกับการ์ดที่เขียนง้อเธอคารีที่เห็นเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบหยิบขึ้นมากระชากแล้วฟาดมันทิ้งลงถังขยะทันทีลิเดียที่เห็นเข้าเนี่ยเลยเข้าไปเผือกว่าเกิดอะไรขึ้นกับคารีคารีเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังครับว่าเธอเนี่ยไปรู้มาว่ามาร์คมีภรรยาแล้วและเธอเนี่ยก็เลิกกับเขาแล้วด้วยลิเดียเลยยุแยงให้คารีเนี่ยไปแย่งมาร์คมาเลยเพราะเธอเนี่ยก็เพิ่งไปแย่งแฟนเขามาเหมือนกันแต่คารีเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยครับและจะไม่ขอยุ่งกับมาร์คอีกแล้ว จากนั้นคารีเนี่ยก็มีสายเข้าและบอกว่าผู้หญิงที่ชื่อเคสเนี่ยมารอพบเธอและพอพวกเธอสองคนได้เจอกันอีกครั้งเคสเนี่ยก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรพร้อมกับถามเรื่องระหว่างมาร์คกับเธอเนี่ยมันเป็นยังไงคารีก็เลยบอกว่าให้เธอเนี่ยกลับไปถามมาร์คเองเลยเคสเลยบอกว่าถ้าเธอไปถามมาร์คเนี่ยมาร์คก็จะหนีไปนอนกับคารีอยู่ดีจากนั้นเคสเนี่ยก็เริ่มร้องไห้โวยวายเสียงดังจนคนในออฟฟิศเนี่ยมามุงดูเธอกันหมดคารีก็เลยบอกให้เคสเนี่ยหยุดโวยวายแล้วเธอจะยอมเล่าทุกอย่างให้ฟัง และพวกเธอเนี่ยก็มานั่งดื่มกัน เคสเลยถามกับคารีว่าเธอเนี่ยนอนกับมาร์คมากี่ครั้งแล้ว คารีเลยตอบไปว่าน่าจะประมาณห้าสิบครั้งได้แล้วมั้ง และพอได้ยินอย่างนั้นแล้วเนี่ยเคสก็เริ่มโวยวายอีกรอบ ก่อนจะบอกอีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอต้องลาออกจากงานก็เป็นเพราะมาร์ค และเธอเนี่ยก็ดูแลมาร์คเป็นอย่างดี โดยที่ไม่รู้เลยว่ามาร์คเนี่ยสวมเขาให้เธอมาโดยตลอด คารีเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยสอนกับเคสว่าให้เลิกกับมาร์คซะ เพราะดูแล้วยังไงเนี่ยมาร์คก็เปลี่ยนนิสัยของตัวเองไม่ได้ แต่อยู่ดีๆเนี่ยเคสก็จะอ้วก เธอเลยรีบคว้ากระเป๋าแล้วมาใส่อ้วกไว้ครับ และพอออกจากร้านเคสที่เมามากๆเนี่ยก็มาให้คารีวิ่งไล่จับซะงั้นและกว่าเธอจะยอมขึ้นรถได้เนี่ยก็เล่นเอาซะคารีเนี่ยเหนื่อยแทบเป็นลม เมื่อเคสมาถึงบ้านเธอก็ได้เห็นว่ามาร์คเนี่ยนอนหลับอยู่และในตอนเช้าเนี่ยเธอก็ออกไปซื้อของเพื่อมาทำกับข้าวให้มาร์คกินเช่นเคยแต่พอมองออกไปข้างๆเนี่ยเธอก็ได้เห็นเหล่าภรรยาที่ต้องตื่นมาซื้อของเพื่อไปดูแลสามีที่บ้านมันเลยทำให้เธอเนี่ยเริ่มคิดต่างไปจากเดิมบ้างแล้ว ตัดมาที่คารีที่กำลังนั่งประชุมอยู่ก็ได้มีคนบอกว่าเคสเนี่ยมารอเจอเธออยู่คารีก็เลยรีบลงไปหาเคสข้างล่างแต่ครั้งนี้เนี่ยเคสก็ได้เอาเจ้าหมามาด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าเคสเนี่ยแกล้งตาบอดเพราะเธอเนี่ยอยากจะขึ้นไปบนออฟฟิศเคสได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เริ่มโวยวายแล้วบอกว่าเธอเนี่ยใส่แว่นเพราะเธอโทรมเฉยๆคารีก็เลยเข้ามาบอกให้เธอเนี่ยไปคุยกันข้างนอกและบอกกับเคสไปว่าเธอเนี่ยไม่ได้คุยกับมาร์คแล้วและไม่อยากจะยุ่งเรื่องครอบครัวของเคสอีกโดยขอให้เคสเนี่ยเลิกยุ่งกับเธอซะ ตัดมาที่เย็นวันนี้เคสเนี่ยก็ได้มากดกริ่งถึงหน้าคอนโดของคารีโดยเธอเนี่ยก็ได้บอกกับคารีว่าเธอเนี่ยจะมาขอโทษพร้อมกับซื้อของกินมาฝากคารีด้วยคารีก็เลยเปิดประตูและบอกเคสว่าสิ่งที่เธอกำลังทำเนี่ยมันดูแย่มากเคสที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เริ่มร้องไห้ออกมาอีกแล้วครับและบอกว่าเธอเนี่ยไม่มีใครเลยไม่มีทั้งเพื่อนแล้วก็ไม่มีเงินเลยคารีที่เห็นเนี่ยก็เริ่มสงสารและบอกว่าจะยอมคุยกับเธอถ้าเธอเนี่ยหยุดร้องไห้จากนั้นคารีเนี่ยก็ยอมให้เคสเข้ามาในห้องเธอได้โดยห้ามให้หมาเนี่ยขึ้นโซฟาพูดยังไม่ทันขาดคำเจ้าหมาเนี่ยก็ขึ้นไปนอนบนโซฟาอย่างสบายใจ ส่วนเคสเนี่ยก็ไม่ยอมนั่งครับบอกว่าไม่อยากนั่งทับจุดที่มาร์คและคารีเนี่ยเคยคับนุงคับรุงจุ้งกันแต่ในห้องนี้เนี่ยก็ไม่มีตรงไหนเลยครับที่ทั้งสองเนี่ยไม่เคยคับนุงคับรุงจุ้งกันเคสก็เลยต้องยอมจำใจนั่งลงซึ่งจากนั้นเนี่ยมาร์คก็ได้โทรหาคารีคารีก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยรับสายเขาตั้งแต่เกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้วและพอทั้งสองเริ่มดื่มกันเคสก็ได้เอ่ยปากชมว่าคารีเนี่ยเธอดูสมบูรณ์แบบไม่แปลกที่มาร์คเนี่ยจะมาชอบคนอย่างเธอและพอแอลกอฮอล์เข้าปากเท่านั้นสองสาวเนี่ยก็เริ่มพูดคุยเรื่องส่วนตัวกันอย่างสนุกสนานคารีเนี่ยก็ได้สอนให้เคสแต่งตัวและสอนเทคนิคมัดใจผู้ชายให้กับเธอ และเมื่อเช้าเจ้าหมาเนี่ยก็มาเลียหน้าเคสและพอทั้งคู่ตื่นขึ้นมาเจ้าหมาเนี่ยก็ขี้โชว์ซะงั้นก่อนที่คารีและเคสเนี่ยจะแยกย้ายกันคารีก็ได้บอกกับเคสว่าจะหาทนายให้เธอเพื่อฟ้องหย่า และในคืนนั้นเคสก็ได้โทรหาคารีและบอกว่าเธอเนี่ยเป็นสิวโดยขอให้คารีเนี่ยมาหาเธอหน่อย พอตอนเช้าคารีเนี่ยก็ไปหาเคสจริงๆและเธอก็เห็นว่าเคสเนี่ยทำลายห้องทำงานของมาร์คซะพังเละเลยจากนั้นเสียงกริ่งก็ได้ดังขึ้นโดยฟิลน้องชายของเคสเนี่ยก็ได้มาเปิดประตูบ้านคารีเลยแนะนำตัวและบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนมาดูฮวงจุ้ยให้บ้านของเคสฟิลที่เห็นคารีเนี่ยก็จ้องเธอตาเป็นมันเลยครับและเมื่อเคสมาส่งคารีที่รถเธอก็ได้ห้ามคารีไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับฟิลและบอกกับคารีว่าจะคบทั้งสามีและน้องชายของเธอไม่ได้เด็ดขาด ตัดมาที่มาร์คเมื่อเขากลับบ้านมาเนี่ยก็ได้เห็นว่าห้องทำงานของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเคสเลยบอกว่าเธอเนี่ยกำลังจะแต่งบ้านแบบใหม่จากนั้นมาร์คเนี่ยก็จูบเคสอย่างเนียนแล้วบอกว่าจะไปดินเนอร์กับเธอและระหว่างที่ดินเนอร์กันอยู่นั้นเคสก็โทรมาเล่าเรื่องที่มาร์คเนี่ยทำดีกับเธอให้คารีฟังคารีเลยเตือนเคสว่าห้ามใจอ่อนกับมาร์คเด็ดขาดแต่เคสก็ได้บอกกับคารีว่าคืนนี้เนี่ยเธอมีอารมณ์อยากจะแคบนุงขับรุงจุงกับมาร์คและเมื่อเคสไม่ยอมฟังที่คารีห้ามเธอก็เลยประกาศตัดเพื่อนซะเลย พอมาถึงบ้านเคสกับมาร์คเนี่ยก็วิ่งไล่จับกันเป็นหนังอินเดียเลยครับและระหว่างที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันนั้นเคสก็ขอไปทำตัวให้สวยในห้องน้ำก่อนแต่ตอนนั้นสาวคนใหม่ของมาร์คเนี่ยก็ได้โทรเข้ามา sex phone กับเขาและระหว่างนั้นเนี่ยเคสก็ได้เดินมาได้ยินมาร์คคุยโทรศัพท์พอดีพอมาร์ควางสายไปเนี่ยก็ทำเสียงบ่นว่าเพื่อนจะโทรมาอะไรตอนนี้ก่อนจะไปสานงานบนเตียงกับเคสต่อแต่เคสที่เศร้าไปแล้วเนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยปวดหัวและขอตัวไปนอนก่อน เช้าวันต่อมาเคสเนี่ยก็ได้ส่งข้อความไปหาคารีแต่เธอเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาแบบไม่สนใจเคสเคสก็เลยยิ่งโมโหด่าคารีต่อหน้าฟิลและร้องไห้ออกมาเฉยเลยฟิลที่ได้ยินและงงอยู่เนี่ยก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เคสก็เลยเล่าความจริงเรื่องคารีกับมาร์คให้ฟิลฟังและเธอเนี่ยก็เชื่อว่าตอนนี้มาร์คกับคารีเนี่ยแอบคุยกันอีกครั้งด้วยฟิลก็ไม่ได้เข้าข้างพี่สาวและบอกว่าเขาเนี่ยเตือนเคสแล้วเรื่องมาร์คแถมยังเคยห้ามเคสก่อนแต่งงานกับมาร์คอีกด้วยและจากนั้นเคสเนี่ยก็ได้นัดเจอกับคารีคารีก็ได้บอกขอโทษที่เคยเย็นชาใส่เธอส่วนเคสเนี่ยก็ไม่สนใจแถมยังถามว่าคารีเนี่ยกลับไปนอนกับมาร์กอีกแล้วใช่ไหมและพอคารีได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเธอก็ลมออกหูทันทีไม่คิดว่าเคสเนี่ยจะคิดกับเธอแบบนี้คารีก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยคิดจะยุ่งกับมาร์กมานานแล้วมันก็เลยทำให้เคสรู้ทันทีว่ามาร์กเนี่ยมีผู้หญิงอีกคนแน่นอน วันต่อมามาร์กเนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายเคสก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินทางออกนอกเมืองเคสก็เลยตีเนียนเดินไปส่งเขาขึ้นรถและส่งข้อความหาคารีว่ามาร์กเนี่ยไปแล้วจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็เริ่มสืบหาสาวใหม่ของมาร์กโดยที่เคสเนี่ยจะเอาหมาไปด้วยและเมื่อขับตามไปสักพักมาร์กเนี่ยก็ได้เลี้ยวรถเข้าบ้านหลังใหญ่สุดหรูหลังหนึ่งเคสก็เลยพยายามจะปีนไปดูแต่ก็เห็นแค่รถเท่านั้นแล้วอยู่ๆประตูบ้านเนี่ยก็เปิดออกเคสเลยรีบผลักคารีเข้าไปตรงพุ่มไม้และเมื่อรถขนของขับออกมาเคสก็ตีเนียนบอกว่าเธอเนี่ยกำลังยืดเส้นยืดสายเพื่อออกกำลังกายจากนั้นเคสและคารีเนี่ยก็ได้ไปตั้งหลักกันที่บ้านของฟิลที่อยู่แถวๆนั้นต่อมาเคสและคารีเนี่ยก็ได้ไปแอบซุ่มดูมาร์กกับสาวคนใหม่ที่ริมหาดเมื่อเคสได้เห็นสาวคนใหม่ของมาร์กก็ได้บรรยายความแซ่บของเธอให้คารีฟังและพอคารีได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยส่องกล้องดูด้วยตัวเองซึ่งสาวคนใหม่ของมาร์กเนี่ยก็แซ่บจริงๆครับคารีก็ไม่รอช้ากระโดดลงไปเพื่อวิ่งไปหาสาวคนใหม่ของมาร์กแต่เคสเนี่ยก็เข้ามาห้ามเอาไว้และทั้งสองเนี่ยก็ยื้อแย่งกันอย่างเสียงดังจนสาวคนใหม่ของมาร์กเนี่ยเดินเข้ามาทักทายพวกเธอเมื่อทั้งสามคนได้คุยกันเคสก็เลยเล่าเรื่องมาร์กให้เอมเบอร์สาวคนใหม่ของมาร์กได้ฟังพวกเธอเนี่ยก็เข้ากันได้ดีทีเดียวแถมยังพูดจาเห็นอกเห็นใจกันขึ้นมาเฉยเลยคารีที่ทนฟังไม่ไหวแล้วเนี่ยก็เลยบอกให้เคสกลับไปดูแลหมาที่บ้านฟิลด่วนเลยและเมื่อมาถึงบ้านของฟิลเคสก็ได้เล่าเรื่องแอมเบอร์ให้ฟิลฟังและบอกว่าเย็นนี้เนี่ยแอมเบอร์จะมาทานข้าวที่นี่ด้วย และในเย็นวันนั้นแก๊งเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยก็เข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยส่วนคารีกับฟิลเนี่ยก็เริ่มปลูกต้นรักกันคารีเนี่ยก็พูดหยอดฟิลไม่หยุดและพอเริ่มเมากันแล้วเนี่ยพวกสาวๆก็ลั่วกันมากสนิทกันเหมือนรู้จักกันมาเป็นปี เช้าวันต่อมาคารีเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาบนเตียงของฟิลฟิลก็เลยบอกว่าเมื่อคืนน่ะคารีเมามากและพยายามจะข่มขืนเขาแต่ฟิลก็แมนพอที่จะไม่ทำอะไรคารีเลยครับแต่ก็นั่งจ้องตากันเป็นมันคารีเลยรีบขอตัวไปอาบน้ำก่อนที่เรื่องราวเนี่ยจะบานปลาย ตัดมาที่โต๊ะอาหารนะครับคารีก็ได้บอกให้เคสเนี่ยเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านแต่เคสเนี่ยก็ยังไม่อยากกลับเพราะไม่ต้องการกลับไปเจอมาร์คที่คอยตีหน้าซื่อใส่เธออีกคารีก็เลยเสนอไอเดียเพื่อเอาคืนมาร์คและพวกเธอเนี่ยก็วางแผนกันเป็นอย่างดีโดยในทุกๆเช้าเนี่ยเคสจะเอายาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไปให้มาร์คกินและเอาแปรงสีฟันของเขาเนี่ยไปถูกับโถส้วมทุกวันส่วนคารีเนี่ยก็ได้นัดเจอกับมาร์คเพื่อขอคืนดีกับเขาและระหว่างที่มาร์คเผลอเนี่ยเธอก็แอบวางยาถ่ายให้มาร์คกินพอยาเริ่มออกฤทธิ์เท่านั้นเขาก็ถึงกับเก็บทรงไม่อยู่และขอเช็คบิลทันทีพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยมาร์กก็เลยให้คารีกลับไปก่อนเลยส่วนเขาเนี่ยก็รีบวิ่งไปขี้แทบไม่ทัน หลายวันต่อมาคารีและแอมเบอร์เนี่ยก็ได้มาหาพ่อของคารีที่ประเทศจีนและที่พวกเธอต้องเดินทางมาที่นี่เนี่ยก็เพื่อปรึกษาพ่อเกี่ยวกับการฟอกเงินและพอได้เรื่องได้ราวแล้วเนี่ยคารีก็เลยรีบกลับมาเก็บเอกสารต่างๆเพื่อไปเล่นงานมาร์ค และเมื่อทั้งสามคนมารวมตัวกันคารีก็ได้บอกว่ามาร์กเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วพวกเธอเลยบอกว่าต้องให้มาร์กเนี่ยนอนกับใครสักคนเพื่อให้เขาตายใจก่อนที่พวกเธอจะเป่ายิงฉุบกันและผลที่ออกมาเนี่ยก็เป็นแอมเบอร์ครับ ในคืนวันนั้นเคทเนี่ยก็ได้แต่งชุดเจ้าสาวและนั่งร้องไห้อยู่หน้าทีวีและคารีเนี่ยก็ได้มาหาเธอบอกให้เธอเนี่ยทำใจเรื่องมาร์คไว้เลยในวันที่ต้องหย่ากันแต่ระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นมาร์คก็กลับมาพอดีเคทก็เลยให้คารีเนี่ยเข้าไปซ่อนใต้ชุดกระโปรงแต่งงานของเธอและเมื่อมาร์คมาเห็นเคทที่อยู่ในชุดแต่งงานเนี่ยเขาก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นเคทเลยบอกว่าเธอเนี่ยแค่ลองชุดเพราะอยากจะแต่งตัวดีๆกับเขาบ้างก็เท่านั้นมาร์คก็เลยเข้ามากอดเธอและชวนเธอไปดินเนอร์ในสุดสัปดาห์นี้และเมื่อมาร์คออกไปเคทเนี่ยก็ได้หย่อนคารีลงไปตรงหน้าต่างแบบไม่ห่วงเพื่อนเลยนะครับ เคทก็ได้มาดินเนอร์ตามที่มาร์คนัดเอาไว้ซึ่งในคืนนี้เนี่ยมาร์คก็มาพูดจาแนวหวานๆและให้สัญญากับเคทว่าเขาเนี่ยจะทำตัวให้ดีขึ้นและเคทที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะเชื่อคำพูดเขา หลายวันต่อมาคารีและแอมเบอร์เนี่ยก็ได้ชวนเคทมาที่บ้านคารีก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยเจอข้อมูลหลักฐานว่ามาร์คเนี่ยเป็นต้มตุ๋นแล้วแต่เคทที่เพิ่งโดนสามีพูดจากล่อมมาเนี่ยก็ไม่เชื่อเพื่อนขึ้นมาซะงั้นคารีเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยด่าเคทครับที่เธอเนี่ยยอมใจอ่อนให้มาร์คอีกแล้วซึ่งก็ไม่วายครับเคทเนี่ยก็แก้ตัวแทนมาร์คและบอกว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วคารีก็เลยลองส่งข้อความชวนมาร์คไปเที่ยวเพื่อเช็คว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่าแต่มันก็ทำให้เธอเนี่ยดูแย่ในสายตาเพื่อนครับเคทก็เลยขอแตกหักกับเธออีกครั้ง วันต่อมาฟิลก็ได้ชวนคารีไปนั่งดื่มด้วยกันเพื่อสานสัมพันธ์ให้กันและกันตัดมาที่มาร์คเขาเนี่ยก็ได้ให้เคทกินยาอะไรสักอย่างโดยบอกว่ามันเนี่ยจะต้านไวรัสแถมยังให้เธอเนี่ยเซ็นเอกสารบางอย่างอีกด้วยเคทที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เริ่มคิดอะไรได้เธอเลยตัดสินใจมาหาคารีที่คอนโดและเมื่อทั้งสองได้มาเจอกันก็กอดขอโทษกันและเคทเนี่ยก็ได้บอกว่ามาร์คเนี่ยยังโกหกเธออยู่จริงๆด้วยและก็รู้สึกชัดเจนแล้วว่ามาร์คเนี่ยน่าจะเป็นต้มตุ๋นจริงๆและขอให้คารีเนี่ยตามไปสืบเรื่องมาร์คอีกครั้งแต่ครั้งนี้เนี่ยคารีก็ได้ปฏิเสธเคทไปและบอกว่าเธอเนี่ยไม่อยากยุ่งเรื่องมาร์กอีกแล้วซึ่งเคทก็เข้าใจเหตุผลของคารีและก่อนจะแยกย้ายกันเคทก็ได้ขอให้ทั้งสองคนเนี่ยยังคงเป็นเพื่อนกันต่อไปจากนั้นคารีเนี่ยก็ได้เห็นเอกสารการฟอกเงินของมาร์คซึ่งก็เป็นเอกสารที่เขาเนี่ยให้เคทเซ็นมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกอยากจะช่วยเคทอีกครั้ง และเมื่อเคทมาถึงสนามบินก็ได้เจอกับคารีและแอมเบอร์ที่มารอรับเธอระหว่างทางนะครับคารีก็ได้เอาเอกสารฟอกเงินที่มาร์คเนี่ยใช้ชื่อของเคทให้เธอดูและบอกว่าถ้าโดนจับเนี่ยเคทก็ต้องโดนจับก่อนมาร์คแน่ๆเพราะว่ามีลายเซ็นเธออยู่ทนโท่จากนั้นพวกเธอเนี่ยก็ซุ่มดูมาร์คที่โรงแรมจนเจอว่ามาร์คเนี่ยมีสาวอีกคนอีกแล้วครับทั้งสามคนเนี่ยก็เลยขับรถตามไปไม่ห่างและพอรู้ว่ามาร์คพาสาวเข้าโรงแรมเนี่ยพวกเธอก็เลยไปหาความสำราญให้ตัวเองบ้างจากนั้นเคทเนี่ยก็มีหนุ่มมาชวนไปเต้นรำส่วนแอมเบอร์เนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้เธอกำลังคบกับคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่มาร์คอยู่ฟังอย่างนั้นแล้วเนี่ยคารีก็รู้เลยทันทีว่าแอมเบอร์เนี่ยกำลังเดทกับพ่อของคารีอยู่แน่ๆก่อนจะแนะนำไม่ให้แอมเบอร์เนี่ยจริงจังมากไป เช้าวันต่อมาเคทเนี่ยก็ได้มาที่ชายหาดและเธอก็ได้ปาแหวนแต่งงานทิ้งลงทะเลไปคารีและแอมเบอร์ที่เห็นเนี่ยก็เข้ามานั่งข้างเคทอย่างเงียบๆจากนั้นคารีเนี่ยก็ได้ให้เคทเอาเอกสารที่เป็นชื่อของเธอไปยกเลิกที่ธนาคาร หลายวันต่อมามาร์กเนี่ยก็ได้มาหาคารีที่ออฟฟิศตามที่คารีเนี่ยนัดไว้แต่พอมาร์กเข้าไปในห้องเนี่ยก็ได้พบว่ามีทั้งเมียและกิ๊กเนี่ยมารวมตัวกันอยู่มาร์กก็เลยพยายามจะหนีออกจากห้องแต่ลิเดียเลขาเนี่ยก็ล็อกไว้ได้ทันและเคทก็ได้บอกกับมาร์กว่าเธอเนี่ยต้องการจะหย่ากับมาร์กตอนนี้แต่มาร์กก็ยังแก้ตัวว่าเขาเนี่ยไม่เคยสนใจผู้หญิงคนอื่นเลยนอกจากเธอคนเดียวพอได้ยินแบบนั้นพร้อมๆกันแล้วเนี่ยสามสาวก็พากันลุมด่าซะยับเลยและคารีเนี่ยก็ได้ยื่นเอกสารการแบ่งเงินหลังการหย่าให้มาร์กดูมาร์กเลยเห็นว่าเงินในบริษัทที่เป็นชื่อเคทเนี่ยไม่เหลือเลยสักบาทเคทเลยบอกว่าเธอเนี่ยไปปิดบัญชีที่เป็นชื่อเธอทั้งหมดแล้วและตอนนี้เนี่ยมาร์กก็ถังแตกแล้วเรียบร้อยแต่มาร์กเนี่ยก็ได้อ้างว่าถึงเคทเนี่ยจะปิดบัญชีไปแล้วแต่ก็มีความผิดเป็นนักต้มตุ๋นอยู่ดีคารีก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยปรึกษากับนักลงทุนไปแล้วก่อนจะให้พวกนักลงทุนเนี่ยเข้ามาชี้แจงกับเขานักลงทุนก็ได้บอกว่าเคทเนี่ยไม่มีความผิดเพราะว่าเธอเนี่ยคืนเงินให้พวกเขาหมดแล้วเท่านั้นแหละครับไอ้มาร์กเนี่ยก็โวยวายเหมือนผีเข้ายังกับคนดังบ้านกกอกและก็วิ่งไปชนกระจกจนเลือดพุ่งแถมยังออกไปโวยวายต่อข้างนอกก่อนจะวิ่งไปชนกระจกจนมันแตกไม่เหลือสักบานพวกสาวๆเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรยืนดูเขาอย่างสะใจอย่างเบาๆและเมื่อมาร์คมาที่รถก็พบว่ารถของเขาเนี่ยโดนยึดและจากนั้นพ่อของคารีเนี่ยก็เข้ามาสะกิดเขาและเมื่อมาร์คหันหน้ามาเนี่ยก็โดนชกเขาเต็มๆหน้า และหลายวันต่อมาสามสาวเนี่ยก็ได้มาเจอกันอีกครั้งเพื่อดื่มให้กับมิตรภาพของพวกเธอส่วนเคสในตอนนี้เนี่ยก็ประสบความสำเร็จและกลายเป็นเจ้าของบริษัทมาที่คารีเธอเนี่ยก็ได้เริ่มคบกับฟิลและกำลังรอคลอด baby อยู่ส่วนแอมเบอร์นั้นเนี่ยก็ได้เดินทางไปเที่ยวรอบโลกกับพ่อของคารีและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับผม ก็จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้แค้นที่รุนแรงที่สุดเนี่ยก็คือแค้นของสตรีนะครับและหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ